สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางการทหารชั้นสูงประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 18:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยเสนาธิการทหารวิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือวิทยาลัยการทัพอากาศโรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา 2567 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะรวม 1,282 คน สถาบันการศึกษาทางการทหารชั้นสูงเป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพบกที่มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ทหารอำนวยการปฏิบัติการร่วมและสามารถปฏิบัติหน้าที่นายทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ปัจจุบัน วิทยาการและสถานการณ์ต่างๆมีความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไป อย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับ ศัพท์วิทยาการเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง และสถานการณ์ที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยต่างๆ ทั้ง ทหารและพลเรือน ควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ และติดตามให้เท่ากันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน ที่ได้ มาเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษในหลักสูตรต่างๆนี้ และหวังว่าท่านจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้ประสานส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริประจำปี 2568 วันนี้เวลา 8:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2568 ร่วมกับการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งที่ 2/2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานปี 2567 และแผนการดำเนินงานปี 2568 ผลการดำเนินงานในปี 2567 ที่สำคัญอาทิการนำผลงานวิจัยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ 3 มิติแบบเคลื่อนย้ายได้หรือโมบิสแกนซึ่งพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศไทยไปใช้ช่วยวางแผนการผ่าตัดคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่ นำระบบผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์และระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตไปใช้ประโยชน์ด้านการเรียนการสอนการพัฒนาคุณภาพชีวิตอนุรักษ์วัฒนธรรมและความหลากหลายทางชีวภาพในโรงเรียนตชด.ในถิ่นทุรกันดารบริเวณพื้นที่ชายขอบ จัดหาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรสะอาดปราศจากมลพิษให้แก่โรงเรียนตชด.บ้านเทพภูเงินอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีและชุมชนใกล้เคียงที่มีปัญหาแหล่งน้ำดิบปนเปื้อนสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ช่วยเหลือคนพิการให้ดำรงชีวิตได้อย่างอิสระพัฒนาเยาวชนในชนบทเรือนจำสถานพินิจให้มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และ coding นำไปใช้ศึกษาต่อประกอบอาชีพได้ ปี 2567 มีผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการและกิจกรรมของมูลนิธิรวมกว่า 12,000 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงรายดังนี้ เวลา 14:12 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำแก่ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการศึกษาด้านพยาบาลศาสตร์และสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาอย่างต่อเนื่อง และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 2,431 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาสมกับที่ได้ตั้งใจภาคเพียรมาโดยตลอดแล้วต่อไปก็ถึงวาระที่จะต้องออกไปทำงานและดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นการที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีที่เจริญได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความคิดที่ดีที่ถูกต้องเป็นพื้นฐาน ในเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ความว่า ความคิดนั้นสำคัญมากถือได้ว่าเป็นแม่บทใหญ่ของคำพูดและการกระทำทั้งปวงกล่าวคือถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้องทำตามหลักวิชาและคุณธรรมคำพูดและการกระทำก็เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญแต่ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้องคำพูดและการกระทำก็อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหายทั้งแก่ตัวเองและส่วนรวมได้ ด้วยเหตุนี้ก่อนที่บุคคลจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อนว่ากิจที่จะทำคำที่จะพูดนั้นผิดหรือถูกเป็นคุณประโยชน์หรือเป็นโทษเสียหายเป็นสิ่งที่ควรพูดควรกระทำหรือควรงดเว้นเมื่อคิดพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควรหยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้องพูดและทำแต่สิ่งที่จะสำฤทธิ์ผลเป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นความเจริญ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทได้เชิญที่ได้เชิญมานี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสืบไป เวลา 16:32 นาทีทรงพระดำเนินไปมณฑลพิธีลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทรงเททองหล่อพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประทับคู่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สร้างด้วยวัสดุโลหะผสมทองเหลืองขนาด2เท่าของพระองค์จริงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์และผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตลอดจนสืบสานพระราชปณิธานด้านการแพทย์และการสาธารณสุขให้มีความเจริญก้าวหน้าและทัดเทียมนานาประเทศ พระรูปนี้จะประดิษฐานบริเวณด้านหน้าอาคารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารวันชัยสิริชนะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทอดพระเนตรนิทรรศการดิจิทัลรวมศาสตร์ศิลป์รับมือภัยพิบัติสู่ชุมชนยั่งยืน นำเสนอแนวทางการจัดการภัยพิบัติจากอุทกภัยปี 2567 ในจังหวัดเชียงรายผ่านเทคโนโลยีทันสมัยประกอบด้วย Motion Graphic เว็บแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ VR อาทิ สาธิตเว็บแอปพลิเคชัน disaster.mfu.ac.th ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลภัยพิบัติโดยเฉพาะอุทกภัย โดยเก็บข้อมูลภาพและข้อความจากภาคีเครือข่ายนำมาประมวลผลเป็นแผนที่อุทกภัยตามเวลาจริงโดยแสดงข้อมูลพื้นที่พักพิงและเส้นทางที่ไม่สามารถสัญจรได้ซึ่งมีผู้ใช้งานหลายหมื่นคนในช่วงเกิดเหตุอุทกภัย การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลโบราณสถานด้วย VR เชียงแสนโครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงแสนด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง สำรวจและเก็บข้อมูลโบราณสถานสำคัญในเขตเมืองเชียงแสนกว่า 30 วัด ใช้เทคโนโลยีการสแกนวัตถุ3มิติความละเอียดสูงและได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานกว่า 500 คน การนำเสนอแนวทางบริหารจัดการเพื่อรับมือภัยพิบัติแบ่งเป็น 3 ด้านหลักได้แก่ด้านป้องกันภัยพิบัติที่เน้นพัฒนาระบบสารสนเทศการจัดทำคู่มือการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการความเสี่ยงและการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินด้วยการบรรเทาสาธารณภัยที่ให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในภาวะฉุกเฉินการดูแลด้านสุขภาพการเปิดศูนย์พักพิงบูรณาการความช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังภัยพิบัติที่ครอบคลุมทั้งในมิติสุขภาวะสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับนักศึกษาจากวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหรือ MFU Band ร่วมกันขับร้องเพลงนารีรัตนาถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็น
ประธานองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ให้สูงขึ้น วันนี้เวลา 12:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนคร ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเถระที่ดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาให้สูงขึ้นจำนวน8รูปเพื่อเป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ดังนี้ พระศรีวชิรวาทีฉัตรชัยสุฉัตตชโยเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวชิรยานเมธีตรีปิฎกบัณฑิตยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศวิหาร ปัจจุบันพระราชวชิรยานเมธีเป็นรองอธิการบดีด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระศรีวิญญาภรณ์สายรุ้งอินทาวุโธเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวินัยวชิระเมธีตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดอาวุธวิกาสิตาราม ปัจจุบันพระราชวินัยวชิระเมธีเป็นรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระสุทธิสารเมธีชัยยันจัตตาลโยเป็นพระราชคณะชั้นราชที่พระราชสุทธิวชิระเมธีตรีปิฎกคุณาภรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบูรณสิริมาตยาราม ปัจจุบันพระราชสุทธิวชิระเมธีเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูปลัดสุวัฒนสัจคุณธีรวิทย์ฉันทวิชโชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระวัฒนวชิระเมธีสถิตณวัดราชาธิวาส ปัจจุบันพระวัฒนวชิระเมธีเป็นรองอธิการบดีด้านสื่อสารองค์กรและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย